ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่2นะคะกับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะเช่นเคยนะคะช่วงนี้นำเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องดูดท่อระบายน้ำทิ้งแต่ว่าเป็นระบบสุญญากาศและที่สำคัญค่ะเช่นเคยมีผู้เชี่ยวชาญนะคะจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันในรายการตอนนี้ท่านอาจารย์อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวไปสวัสดีท่านอาจารย์พร้อมๆกันนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะรบกวนช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะครับผมอาจารย์วิทยาวงเมฆนะครับอาจารย์ ชำนาญการวิทยาลัยเทคนิคสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผมสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้ทางรายการขออนุญาตรบกวนเวลาอาจารย์สักครู่นะคะพูดคุยกันในเรื่องราวของนวัตกรรมที่อาจารย์นำมาฝากเราในวันนี้ด้วยค่ะ
ได้ครับได้ครับครับผม
ค่ะ อาจารย์คะอยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าถึงที่มาของเครื่องดูดท่อระบายน้ำทิ้งเครื่องนี้ด้วยค่ะ
อ๋อครับผมคืออย่างนี้นะครับที่ไปที่มามันเกิดจากส่วนใหญ่สิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นขึ้นมามันมักจะเกิดจาก การที่เราค้นเจอปัญหา ทีนี้ปัญหาของผมมันมีอยู่ว่าเนื่องจากว่าที่วิทยาลัยของผมเนี่ย จำนวนประชากรที่เข้ามาใช้บริการซึ่งเป็นนักศึกษาในวิทยาลัยแล้วก็เป็นบุคลากรทั้งภายในภายนอกที่เข้ามาใช้บริการนะครับมันมีจำนวนมากเกือบ พันกว่าคนอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้ปริมาณการใช้ห้องน้ำของเราเนี่ยมันจะใช้เนี่ยคนค่อนข้างจะหลากหลาย ปัญหามันก็เริ่มเห็นก็คือว่า มันจะมีสิ่งแปลกปลอมหรือสิ่งปฏิกูลต่างๆที่เกิดจากการใช้ห้องน้ำนะครับมันตกหล่นไปเรื่อยๆระยะเวลาปีหนึ่ง2 ปี ท่อน้ำมันก็เริ่มตันจากที่ว่าน้ำมันเคยระบายน้ำทิ้งเนี่ยคล่องสะดวกมันก็เริ่ม ไหลลงบ้างไหลไม่ลงบ้าง และสุดท้ายมันก็จะเกิดการอุดตันเกิดขึ้นสาเหตุของการอุดตันก็เกิดจากสิ่งปฏิกูลพวกนี้ครับพวกเส้นผมพวก เปลือกขนมอะไรต่างๆที่เด็กก็กินแล้วบางทีก็ทิ้งลงไปแล้วบางทีเวลาแม่บ้านเขาล้างมันก็ตกลงไปในระบบท่อระบายน้ำนะครับมันก็จะเกิดการไปดัก สิ่งตะกอนอะไรต่างๆพวกทรายพวกดินพวกนี้ครับ ไปอุดในท่อระบายน้ำทิ้งทำให้
ค่ะ
น้ำมันไม่ไหลตามที่เราต้องการ ซึ่งมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะ
ค่ะ
ผมก็นั่งคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงก็ มาปกติคือระบบการแก้ปัญหาเบื้องต้นของเราคือเราจะใช้ ก้านกระทุ้งบ้างบางทีเหมือนกับเป็นปั๊มดูดนะเป็น ปั๊มดูดเล็กๆเหมือนกับที่เป็นหัวคล้ายๆที่ปั๊มหัวนมเวลาแม่ให้นมลูกอะไรอย่างเงี้ยตัวนะครับ อัดขึ้นมาแต่ว่าบางทีแรงดูดพวกนี้มันไม่ค่อยได้ผลนะครับแรงดันมันน้อย สองก็คือว่าบางทีเราใช้อะไรอะ ใช้ไม้บ้างใช้เหล็กบ้างเขี่ยพยายามดันให้มันไปหลุดอยู่บริเวณหลุดออกไปปลายท่อให้ได้
ค่ะ
แต่ว่าการแก้ปัญหาแบบนี้มันเป็นการแก้ปัญหาที่ค่อนข้างจะลำบากกันเนื่องจากว่าบางทีเราไม่รู้ว่าระบบภายในท่อมันลึกแค่ไหนและยาวแค่ไหน ก็เลย วันนี้คืนอยู่ก็มานั่งนึกว่าเราใช้เครื่องดูดฝุ่นนะดูดฝุ่นมันในบ้านเนี่ยนะเราบอกว่านั่งคิดว่าเราน่าจะลองใช้วิธีการดูดดูนะ แทนที่ว่าเราจะใช้การเขี่ยให้มันลึกลงไปเรื่อยๆแล้วไม่รู้ว่ามันจะไปสุดท้ายมันจะไปตกอยู่ตรงไหน ก็เลยนั่งสรุปว่าเราใช้ลองน่าใช้เทคนิคการดูดดูก็แล้วก็เริ่มศึกษาว่าอะไรบ้างที่จะเอามาใช้ เป็นตัวทำหน้าที่ในการดูด ไอ้สิ่งพวกที่อุดตันในท่อเนี่ยออกมาให้ได้ ผมก็ไปสรุปจบที่เครื่องดูดหรือเครื่องก็เรียกปั๊มสุญญากาศนะครับ
ค่ะ
ใช้เครื่องดูดปั๊มสุญญากาศ เพื่อดูดทำให้มันเกิดการดูดขึ้นมาทีนี้พอเรามาทดลองใช้ดูเนี่ยปั๊มเนี่ยบางทีมันดูดต่อเนื่องมันดูดได้ เนื่องจากว่าถ้าสิ่งมันดูด แล้วก็หลุดเข้ามาในระบบของเครื่องดูดเนี่ยมันจะทำให้เครื่องดูดหรือเครื่องปั๊มสุญญากาศมันมีปัญหาได้เสียได้ครับ ก็เลยทำถังพักขึ้นมาหลักการเดียวกับ เครื่องดูดฝุ่นเลย
ค่ะ
แบบเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันจะเป็นการดูดแบบของแห้งดูดน้ำไม่ได้
ค่ะ
แต่ปั๊มสุญญากาศหรือเครื่องดูดสิ่งปฏิกูลในท่อระบายน้ำทิ้งระบบสุญญากาศเนี่ยคือมันจะดูด สิ่งปฏิกูลที่เป็นพวกขยะเปียกขยะแห้งแล้วก็รวมถึงน้ำ เข้ามาไว้ในถังพักได้ด้วย ซึ่งปรากฏว่าพอลองเทสดูปรากฏว่ามันก็ได้ผลนะครับซึ่งก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่งครับผม
ค่ะอาจารย์คะอุปกรณ์ที่อาจารย์นำมาใช้ประกอบเป็นตัวเครื่องดูดท่อระบายน้ำทิ้งตัวนี้คืออะไรบ้างคะ
ส่วนประกอบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับส่วนประกอบหลักๆของเครื่องดูด สิ่งปฏิกูลระบบสุญญากาศเนี่ยมันมีทั้งหมด9 ชิ้นส่วนนะครับ9ชิ้นส่วนผมก็แยกเป็นรายการหลักๆนี้ดีกว่า
ค่ะอาจารย์
ครับ ตัวแรกเลยนะครับอุปกรณ์ตัวที่หนึ่งก็คือว่า ตัวชุดสายดูดนะครับชุดสายดูดแล้วก็หัวดูด ตัวนี้ก็ ถ้าเกิดเราเคยสังเกตเห็นเครื่องหัวดูดของเครื่องดูดฝุ่นมันจะมีหลายหัวใช่ไหมครับ
ค่ะอาจารย์
ไอ้เครื่องดูดท่อระบายน้ำทิ้งเนี่ยผมจะทำเป็นแบบหัวเดียวให้สามารถ ใช้ดูดได้ท่อระบายน้ำทิ้งได้ทุกขนาดง่ายๆตั้งแต่โดยปกติที่ผมศึกษามาท่อระบายน้ำทิ้งที่มีอยู่ในระบบ ทั้งบ้านและระบบของโรงแรมหรือระบบการจัดการน้ำขนาดใหญ่มันอยู่ที่ประมาณ1 นิ้วครึ่งถึงไม่เกิน3 นิ้วครับผมก็เลยออกแบบหัวดูดให้ เป็นหัวเดียวจบที่หัวเดียวโดยสามารถดูดได้ตั้งแต่ ขนาด1 นิ้วครึ่งจนถึง3 นิ้ว สามารถดูดได้หมด
ค่ะ
ครับตัวหัวดูดส่วนสายดูดก็จะเป็นสายใยเขาเรียกสายใยเหล็กนะฮะสายใยเหล็กอยู่ข้างในซึ่ง เวลาเพิ่มการดูดเนี่ยท่อพวกนี้มันจะให้ตัวได้แต่ว่ามันจะไม่แฟบ แต่มันจะอ่อนนิ่ม เป็นสายพิเศษส่วนใหญ่ก็จะเอามาใช้ในการดูดพวกน้ำมันหรือว่าพวกของเหลวที่เป็นน้ำมันหรือจระบีอะไรพวกนี้ครับ มันจะไม่ให้ตัวแต่ว่ามันจะ คำว่าไม่ให้ตัวคือไม่ยุบแต่มันจะดัดงอได้นะครับส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองก็จะเป็นวาล์วเปิดปิดระบบการดูด เป็นวาล์วที่ทำหน้าที่ในการ เปิด วาล์วตัวนี้มันก็จะมีแรงดูด ไปที่ท่อระบายน้ำให้เกิดการดูดสิ่งปฏิกูลออกมาจากท่อได้
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่สามซึ่งถือว่าสำคัญมากก็คือเป็น ถังสุญญากาศ ถังสุญญากาศเนี่ย ถือว่าสำคัญที่สุดเพราะว่า รวมกับปั๊มเนี่ยถ้าถังเนี่ยมีขนาดเล็กเนี่ยแรงที่ใช้ในการดูดก็จะน้อย แต่ถ้าถังเนี่ยขนาดใหญ่ มันก็จะเพิ่มปริมาณการดูดเหมือนกับว่า มันมีพื้นที่ปริมาณอากาศที่เราทำให้มันเป็นสุญญากาศมันมีมากพอมีมากมันก็ทำให้แรงดูดนี้เกิดขึ้นมาก แต่ของผมนี่เนื่องจากว่าผมไม่ต้องการให้เครื่องตัวนี้ใหญ่มากนะครับให้สามารถ คนที่เข้าไปใช้เนี่ยสามารถใช้ได้ในหนึ่งคนเนี่ยก็ใช้ได้ไม่จำเป็นต้องใช้บุคคลเยอะ ก็จบอยู่ที่ปริมาตรถังเนี่ยอยู่ที่58 ลิตร58 ลิตรเป็นถังแคปซูลนะครับเป็นถังแคปซูลก็คล้ายๆกับ
ค่ะ
ถังแก๊ส LPG ที่ใช้ในรถยนต์นะครับ58 ลิตร แล้วก็4ก็คือตัว ท่อระบายของเสียตัวนี้หลังจากที่มันจะติดอยู่บริเวณด้านท้ายสุดของ ถังสุญญากาศก็คือว่าเมื่อเราดูดสิ่งปฏิกูลออกหมดเนี่ยเวลาเราจะระบายของเสียออกเนี่ยก็จะเปิดเอ็นตัวนี้ทิ้งออกไปของเสียก็จะออกจากระบบไป อันที่5ก็คือเกจวัดสุญญากาศเกจวัดสุญญากาศเนี่ยเป็นตัวบอกปริมาตรว่า เป็นตัวบอกว่าณขณะนี้เราแวกอากาศหรือทำสุญญากาศภายในถังสุญญากาศเนี่ยออกไปได้เยอะไหม ออกไปมากพอที่จะทำให้เกิดแรงดูดตามที่เราต้องการหรือยัง ของผมจะใช้อยู่ที่ส่วนใหญ่เวลาเราจะทำสุญญากาศครั้งก็อยู่ที่ประมาณ27 นิ้วประหลอดครับ ก็จะทำให้เกิดแรงดูดเยอะพอสมควรซึ่งส่วนใหญ่มาตรฐานก็อยู่ประมาณนี้ครับ27 28 นิ้วประหลอดไม่เกิดแรงดูดคือทำให้เป็นสุญญากาศภายในถังนั้นแล้ว
ค่ะ
อันต่อมาก็คือเป็น ท่อล้างถังนะครับท่อล้างถังก็จะเป็น ท่อที่ใช้เวลาเราใช้ไปสักพักหนึ่งพวกของเสียมันจะตกค้างอยู่บ้างภายในถังเราก็เปิดท่อตัวนี้เราก็เสียบน้ำเข้าไปแล้วก็เปิดน้ำ ล้างอัดออกมาเอาของเสียออกจากถังให้หมดนะครับ
ค่ะ
ตัวที่7ก็คือเป็นวาล์วเปิดปิด การทำสุญญากาศ <coughs> ตัวนี้เวลาเราจะทำระบบสุญญากาศก็คือเปิดวาล์วตัวนี้ให้มัน เชื่อมต่อกับถังสุญญากาศ แล้วก็เปิดเครื่องทำสุญญากาศพอเปิดเครื่องทำสุญญากาศ อากาศจะถูกดูดออกจากถังทั้งหมด จนถึง ปริมาตรที่อยู่ที่ 27 นิ้วประหลอดก็เป็นนั้นว่าปริมาตรในถังนั้น การทำสุญญากาศในถังสำเร็จเราก็ปิดวาล์วตัวนี้ เพื่อจะไปเปิดวาล์วที่หัวดูดนะครับ อันที่ 8 ซึ่งถือว่ามีส่วนสำคัญที่ทำให้การทำสุญญากาศเนี่ยเกิดขึ้นเร็วหรือช้าเนี่ยอยู่ที่ตัวนี้ก็คือปั๊มสุญญากาศหรือเรียกว่า vacuum pump vacuum pump หรือปั๊มสุญญากาศเนี่ยจะทำหน้าที่ในการดูดอากาศ ภายในถังสุญญากาศให้ได้มากที่สุดและเร็วที่สุดครับ ส่วนใหญ่ปั๊มตัวนี้ถ้าเป็นปั๊มคุณภาพสูงจะดูดภายในไม่ถึง1นาทีมันก็จะอยู่ที่ 27 นิ้วประหลอดของผมจะเป็นปั๊มคุณภาพสูงแต่ว่าเราสามารถลดต้นทุนตัวนี้ได้นะครับเนื่องจากว่า แต่ถ้าเราลดต้นทุนตัวนี้ เป็นปั๊มทั่วไปก็สามารถดูดได้แต่ระยะเวลาในการดูดอาจจะนานขึ้นอาจจะเป็น 2-3 นาทีแต่ว่าของผมก็จะเป็น High Pressure ปั๊ม ก็อยู่ที่ประมาณ1นาทีก็จะทำให้ ภายในถังเนี่ยเป็นสุญญากาศภายใน1นาทีไม่เกินฮะไม่เกิน1นาทีก็จะเป็นสุญญากาศอยู่ที่27นิ้วประหลอด
ค่ะ
อันสุดท้ายก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิด ปั๊มสุญญากาศจะทำหน้าที่ในการเปิดปิด ปั๊มสุญญากาศให้มันทำงานหรือว่า off ขณะที่เราดูดเนี่ยเราจะต้อง off ปิดเครื่องตัวนี้ ให้มีแรงดันเป็นสุญญากาศเฉพาะภายในถังแค่นั้นเอง แล้วปิดระบบทั้งหมดพอปิดระบบทั้งหมดพอเราจะดูดใช่ไหมครับ ก็เอาหัวดูด ตัวนี้ใส่เข้าไปในปากของท่อระบายน้ำซึ่งบางที ปากของท่อระบายน้ำเนี่ยมันอาจจะมีฝาตะแกรงปิดอยู่อันนี้เราจำเป็นต้องเอาออกนะครับเนื่องจากว่าไม่สามารถใส่หัวลงไปได้ พอปากของตะแกรงตัวนี้ออกเราก็ใส่หัวเข้าไป แล้วก็กดให้แน่นหลังจากนั้นเราก็เปิดวาล์วที่ถังสุญญากาศ
ค่ะ
สิ่งที่อุดตันอยู่ในท่อมันก็จะดูดขึ้นมาแล้วก็เก็บไว้ในถังสุญญากาศด้วยถังสุญญากาศเนี่ยทำหน้าที่สองอย่างคือเป็นทั้งที่เก็บของเสียแล้วก็ทำเป็นหน้าที่
ค่ะ
เป็นถังสุญญากาศด้วยนะครับหลักการก็พื้นฐานก็มีส่วนประกอบก็จะมีเท่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็9ชิ้นส่วน9ส่วนที่ทำงานร่วมกันนะคะอาจารย์คะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อรบกวนทางด้านท่านอาจารย์ถือสายรอสักครู่นะคะ
ได้
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับท่านอาจารย์กันต่อค่ะ